เอาดูลิปพี่น้องกระแตกระแตพี่น้องอ่ากระแตกระแตบันนี้หลันหลันดีบอกเอากระพายอีแล้วกระพายอีแล้วพี่น้องเอา้ากลาบทักทายสบายดี่อแมพี่น้องฟังลาวฟังไทยหรือต่างประเทศเนาะยินดีตอนหักกระสุนซองบบบคุณ วิธีชีวิตลาวคือเก่าพี่นอ้องเหมือนี้กัไหนมาแต่บ้านพี่น,น้องซอยในตอนนี้ก็อยู่สวนคือเก่าพี่นอ้องมายามกลับพีเนาะยามกลับหอบที่สองพี่นอ้องตอนนี้ก็เกางเนาะมาแต่บ้านข้าวเสาเนาะ,ะงัวเสียพองัวเสียกับเบะกับเสียแบะสองโตงัวหนึ่งโตเออแบะแบะสามพี่นอ้อง แบบสามโตเนาะเสียเนาะเขายิงเนาะพี่เนาะโศกหายพี่เนาะเอเขายิงกันยิงโผดโผพี่เนาะหัวตัวหนึ่งเนาะตัวเม่าตัวตัวงัวน่ะมีลูกล้วยเนาะมีลูกในท้องหรเงี้ยซ้ำจำหนีเนาะประมาณเดือนหนึ่งพี่เนาะเสียายเสียายพี่เนาะ ตัวแบ่ตัวแบ่ตัวแม่นี่บอเห็นเลยคายิงเนาะจากเขาเอาไปกินเองหรือเขาไปทิมใส่บุหูพี่เนาะแต่ว่าลูกมันนะลูกสองโตนะลูกลูกแบ่นะเอาไดพาาาาาาา้พี่เนาะข่าวสาวข่าวสาวพี่นนองเมืมาบานกันยอนยอนหนีแล้วเนาะถึงเมือ่อบานอะมาเบิ่งตับกันพี่เนาะหอบแรกก,กับแรกอ้าหลังแรกพี่เนาะโดนนะ Ở ừ, ngoài phía nào ngay Mọi hiện ra ở nhà bất thường phía nào Ở phía, phía nào phía lịch phía Xăm nữa Một à, lần chăn phía nào, nào, nào. Thứ mà dù nào Thế บมติดขนเลยพี่น้องเอ้ยจักอีหยังมากินพี่น้องถือคางบบจักนี่ถือคางอ่ะใส่ขึ้นพี่น้องมือที่สามเนาะอ่าใส่ขึ้นนะพาพอเฮาบ่มีเวลาไปใส่แล้วพี่น้องต้องใส่ค้างก่อนเนาะอ่ะาเอาเวลาไปใส่พี่น้องเอาสาซเจ็ด สลิงเอา้าดูเลยพี่น้องกระแตกระแตพี่น้องอ่ากระแตะกระแต่จะมาพี่น้องมาเลยนะนี่นี่พี่น้องกระแตะอืมมาเลยพี่น้องไปดูลัลงต่อไปกันพี่น้องเลยอืมอะไรไม่รูมาพี่น้องไปโอ้ย nhạt toàn cả mông này từ cái té phi Mán mà Mán mà ăn té nó vẫn đi bỏ áo té ít leo à mán อุ้ยกระแตอีกแล้วนี่นี่พี่น้องเห็นป่าวอะไรวะนี่พี่น้องอือกระแตอีกพี่น้องเอ้ยอามันสองตัวแล้วพดดี่น้องขออนุญาตปลดกันพี่น้องเอ้ย มัมนแตกเลยพี่น้องมันสองตัวแล้วเนะาะมานจักมานจักเก็บแ,นะแตกพี่น้องเลยนสองตัวแล้วเนาะ นี่พี่น้องไปนี่สองตัวละกระแตหมานขับพี่น้งองนี่บหมาดนะยามสวยๆนี่หมานพี่น้องหมานกระแตแล้วบดเลยใส่บอลป่ากระถือกระแตพี่น้งองหม,มานครับหน เดีด๋ยวมีโบ่มาพี่น้องไปงอยู่นีอยู่รูมนี่มันบ่โบหมาพี่น้องอมาเป็นลังนี่น,นงเลยมนะีเอ้าหมาพี่น้องมน,นี่มนนันนนะี่มันเลยพี่น้องอก่อนกดตั้งพี่น้อง màn đi màn đi màn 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 nuỗi nỗi phe nong nuỗi cả ngay qua tô tô thầm ít nữa tô thầm ít thôi แต้มพี่น้องีลางต่อไปน้องลองไปไก่เนาะไก่ใลมีวานมันมีวานในถืออยู่อ่ามื่อนี้กลับหายพี่น้องกลับหายอืมเล่งพี่น้องมาบดถือเนาะนี่ ันใส่คืนเนาะจากปักลิงบอมาเอาเลยหลังต่อไปอก,กันพี่น้องเลยมาตะแตโบราณยังเลยพี่น้องตะแตสองเนาะกระไพ่แล้วกระไพ่แล้วพี่น้องบอกว่าปากลิงเนาะ sai say bắc liêng à này bò hến cắp lên sai cà bò hến phi nông àmền lại bắc liêng này này phi nông bắc liêng sao thế à này này chắp mือ á bắc liêng này chắp mือ tam bình này phi nông liêng đó mình ăn cái này à ai con phi nông ยิงตรงแแหวพี่น้องแห่นี่ยครับใส่แบบนี้ด้มันคือบอถืกเนาะอ้าวกลับเข้าพี่น้องกลับเข้าขึ้นมาอยู่นี่มันตกแล้วอันนี้โอ้แมนเมนเมนบัวนเนาะลืมใส่พี่น้องกลับเข้าใส่แห่เนาะใส่แห่ลีดเนาะพี่น้องลีดเนี่ยมันบ่มมากพี่น้อง ใส่ให้มูปลาเนาะแต่ว่าลิงลิงชนลิงต่ำเนาะอ่ะยาเลยเอาหมุดแรลกเนาะไปไปไปใส่ใหม่กับเฮ้ดิอยู่กลับพนะี่เนาะเอาว่าสีใส่กับนะเนาะแต่ว่าพอมาแป้งอเอ็ดนี่ โอ้ยเนาะมันบดถือพี่น้องนี่ตัวน,นี้ก็แปลงเลยเลยแปลงใหม่เลยแต่ว่านี่โอ้ยดีเนาะเนาะหาดีมือม,ม,มือวานมือบานป้าเขา่าซ้ำสีเข่าพี่น้องสวนนี่มาดีนี่ขัดสีเข่าวสวานนเนาะกับหายกับลั่นกับลั่น เ่อบ่ถือพี่น้องอย่างแบบลีอี้อะไรก็ได้อ่ะบอลน,นี้พี่น้องมูปลาเข่าตลอดนะเบ๋เอเซลเหล่าตัวนี้นี่มาใส่บอลน,นี้พี่น้องอืมพี่น้องอืมใส่แหวเนาะโดนลีนเล่นงานนี่แพี่น้องอ่ะสิวางเหงาบอลนี้พี่น้องเลยเนี่ยแถวนี้เนาะนี่น มีวันเนี้ให้หมูป้าไปนเนาะหมูป้ามันเข้า,ข,าขึ้นเนี่ทางนี้หมูวานมันกับเข้าไปนเนาะหมูมวานกับเข้าเนาะ,ะถกเนาะเข่าขนาดถูกสวนเนาะ นกยอนยังเป็นของสลับนะาใส่บอนึงเหมือนหมาเหมอนึงพี่น้าะทางนี้เหรใส่ได้แห็นมันโบหมาพี่น้องอทางนี้นนม,มักมาทางนั้นเนะาะอ่าโบมาพี่น้องสองล้านมีโบหมานะไปหน้าต่อไปทางนี้เนาะ นี่กะบ่หาพี่น้องบึงลันสุดท้ายอีกหลังสุดท้ายไปแล้วสุดท้ายเมื่อวานนี้เลยมาอยู่บดี๋ยวมาแล,วแล้วเดี๋ยวใส่ใส่กลับตัวนี้เนาะแล้วกาเมือพี่น้องาะบน้มาด้วยเด้อ่าสองตัวพี่น้อง สายบอลนี่ต้นนี้ออนี่นสายเห่าเอา้าแต่ก่อนอยากไปตอนที่นะ้องแดดร้ายเลยนะเนาะก็เมื่อพี่เนาะแต่กลับไปเห็ดสไลิงอีกน,ะนี่พี่เนาะเห็ดสายเลีงกับสายหนีแนละ้วสายไฟฟ้าเนาะถ้าต้องเอาจังสี่จักยูหรือบอพี่น้องนี่ เอีนีเนาะพี่นองสรุปเต็มกันอืมได้ทีเต็มพี่น้างได้ทีตเนาะเต็มเพี่นนอง โตอ้าวถือประมาณอยู่พี่น้องมือนี้เนะปราณนี้เนาะสองตัสีโตเนาะกับตัวหน่อยตัวตัวนูนหน่อยเนาะพี่น้องอ่าแต่แต่กระแต่พี่น้องสอตเนาะกระแตพี่น้องอ้าวปรมาณอยู่นี้เลยอ่าฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามเนาะ แบบเป็นกำลังใจบ่าวคุณเฮ็ดคลิปต่อไปพี่เนาะ,ะคลิปหนักกสิเฮ็ดสลิดงี้พี่เนาะไม่นีก่ะเฮ็ดสลิงเนาะ,ะแดดแด่ๆพี่น้องม่นีก่ะลมบอกเนาะลมบอกอสำหรับคลิปนี้ก่ะสบายดีเนาะ